สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสินธินะคะ ในรายการบ้านช่าง พบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ เป็นรายการสดเลย ค่ะ คุณผู้ชมคะในการตกแต่งบ้านของแต่ละคนนะคะ จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะได้บ้านแบบไหน อาจจะเป็นแบบหรูหราหรือว่าอาจจะชอบแบบธรรมชาตินะคะ การชอบแบบธรรมชาติค่ะ ก็อย่างเช่น การตกแต่งบ้านด้วยไม้เก่า แล้ววันนี้เราจะมาคุยในเรื่องนี้กันนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ดิฉันอยู่กับวิศวกรโยธา ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของบ้านและก็ที่อยู่อาศัย อาจารย์สำเริงฤทธิ์พลิงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ เราบอกแล้วสองสามปีนี้จะมีเรื่องของเก่ามาแรงนะหมายถึงว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของเก่าไม้เก่าอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการตกแต่งแบบยุคเก่า จะเห็นว่า ไปทำอะไรคนจะชอบแบบ โบราณโบราณย้อนยุคอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เผลอๆแต่งตัวยังย้อนยุคเลยนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรก็ดูทันสมัยไปหมดนะทำให้คนอยากจะย้อนตัวเองกลับไปสู่อะไรที่แบบเป็นคลาสสิกเป็นแบบดั้งเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
อืมเห็นไหม อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ยัง ใช่ใช่คือคือเหมือน iPad อ่ะไอ iPad ที่เราใช้เนี่ยลักษณะเหมือนกระดานชนวนพม่าเลยนะ
ใช
ก็แบบโบ่ ราณเลยนะคือขนาดเท่ากันด้วยด้วยซ้ำไปนะฮะงั้นแบบว่าวันนี้คุยเรื่องเอาไม้เก่าๆ
ค่ะ
หรือเอาของเก่าๆมาแต่งบ้านนะ
ค่ะ
มันมีการผมไปที่นี่มาเป็นเพราะว่าอันนี้มันเก่าเก่าดิบๆเลยนะคือเก่าเนี่ยแบบเก่าดิบๆแต่เขาบอกว่าเก่าดิบดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูรูปเลยนะครับคือการเอาของเก่าทุกชนิดมาแต่งบ้านก็มีกติกาอยู่ สองสาม อย่างเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ดูไปตามรูปนะครับที่ขึ้นให้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออันแรกอย่าไปตกแต่งทาสีมันเดี๋ยวให้ให้ให้ดูดูในรูปก่อนนะฮะว่า ไอ้ที่เอาเข้ามาใส่ในเนี้ยอันแรกคือเขาห้ามห้ามทำสี คือถ้าเป็นรถก็ห้ามทำสีนะ
ค่ะ
เนี่ยสนิมต้องเกิดอย่างนี้เลยคือถ้าอะไรจะมาแต่งบ้านรถคันนี้วิ่งได้ด้วยนะ
ไหนๆก็จะเก่าแล้วเก่าให้สุดไปเลยนะคะ
อ่ะเห็นไหมให้สุดไปเลยรถคันนี้วิ่งได้นะไม่น่าเชื่อนะเนี่ยวิ่งได้เขาบอกว่าวันดีขึ้นนี่
<laughs> ถ้าวิ่งอย่างนี้ตำรวจจะเรียกไหมเนี่ยอาจารย์
แม้แต่ว่าเขาก็วิ่งอยู่แถวนั้นแหละเขาวิ่งอยู่แถวนั้นนะไม่น่าเชื่อคืออันนี้ก็เอาของเก่ามาแต่งนะฮะ
ค่ะ
อืมเอาของเก่ามาแต่งเอานะไม่ไม่ไม่เลื่อนแล้วไม่ไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวดูสิทำไมทำไมถึงไม่เลื่อน อืมเอาเอาเลื่อนแล้วนะอ่ะดูแล้วโอเคโอเค เลื่อนแล้ว
เดี๋ยวไปดูที่ภาพกันต่อนะคะ
ไปดูที่ภาพกันต่อนะดูภาพกันต่อนะคืออันเนี้ยคือเก่ามาก เขามีข้อแม้ว่าอย่าเอามาพ่นสีอย่าเอาไปทำยางอะไรพวกนี้ยางแต่ยางคงต้องสูบหน่อยนะเพราะว่ามันมันมันต้องวิ่งได้นะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะอาจารย์
รถคันนี้วิ่งได้นะครับแล้วแล้วส่วนที่อยู่ในเนี่ยนี่เห็นไหมลักษณะรถเก่าจริงประมาณ
เก่าจริงๆนะคะ
หก หกสิบห้าปี
โอ้ย
น่าจะหกสิบห้าปีเขาบอกว่ามันมันไม่เหลือเศษอะไรมากที่เหลือนี่คือขนาดนี้ทำให้วิ่งได้เป็นคลาสสิกนะ
จริงๆเวลาขับก็ควรจะมองระหว่างทางด้วยว่ามีอะไรหล่นลงไปหรือเปล่า
เออ ใช่เพราะเพราะพวงมาลัยอยู่ข้างซ้ายและอย่างข้างซ้ายกึ่งกลางกลางไงนะอันนี้เวลานั่นเวลาเขาเก็บของเก่ามาแต่งบ้านเขาขอร้องอย่างเดียวว่าอย่าทาสีมัน
<laughs> ค่ะ
สมมุติว่าเอาป้ายอะไรมาก็ตามนะไฟเขียวไฟแดงแต่ไม่ใช่ไปเลาะเลาะไฟเขียวไฟแดงมานะ
ไม่ได้นะคะอย่างนั้น
หมายถึงว่าเอาที่เขาทิ้งแล้วหมดอายุแล้วอะไรเนี่ยนะมันความคลาสสิกป้ายอะไรก็ตามอย่าเอามาแต่งเพิ่มถ้ามันจะถลอกปอกเปลือกอะไรพวกนี้ก็
ค่ะ ก็เป็นเสน่ห์ของเขานะคะก็ปล่อยให้เขาคงเอาไว้อย่างนั้นนะ
อ่า อ่าอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เชลนะแต่เขาบอกว่าถ้ามันโละแล้วเลิกใช้แล้วยางอะไรพวกนี้นะของเก่าอันนี้เป็นร้านเหมือนร้านกาแฟแล้วก็
นี่ใช้ยางมาตกแต่งร้านกาแฟได้นะคะ
อ่าใช่ใช่ตกแต่งร้านกาแฟอีกอีกอย่างเขาเป็นความชอบที่เอาของเก่าคือเขาทำพวกรถฮาร์เลย์
ค่ะ
เขาทำพวกแต่งรถด้วยนะเนี่ยเนี่ยรถคันนี้ขี่ได้นะแตรมีแตรเบลเลอร์จักรยานเนี่ยนะขี่ได้ทุกคันแต่ว่าไปขี่อาจจะไปจอดคนผมเชื่อว่าคนขโมยนะอย่างเงี้ยมันคลาสสิกไง
แตรยังดังอยู่นะคะ ใช
ค่ลาสสิกนะฮะคือพวกนี้ไม่ไม่มีแล้วนะครับที่มีเครื่องอยู่เนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะใช้ใช้ใช้ปั่นได้อย่างเดียวคือจักรยานคันนี้มีเครื่อง
ค่ะ
สมัยสงครามโลกนะครับนะฮะคือถ้าจะมาแต่งเขาบอกว่าอย่าพ่นสีมันอย่าตกแต่งมันนะแต่ว่าล้อยางเบรกอาจจะต้องใส่ให้ได้นะฮะเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นรถคันที่เขาใช้วิ่งอยู่นะปัจจุบันนะฮะไอ้สีแสดๆเป็นรถฟอร์ดรุ่นโบราณอันนี้เป็นหางระเบิดนะครับหัวระเบิดระเบิดไปแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอามาตกแต่งได้แต่ก็ต้องถูกกฎหมายนะครับเขาจะขายในแบบนี้เหมือนเอาลูกกรงอันเนี้ย อันนี้ลูกกรงคลาสสิกนะ
ค่ะ
อย่าอย่าไปทาสีมันเพราะลูกกรงของแท้ต้องมีสนิมเยอะ นะแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ขายเป็นของคลาสสิกไม้นะครับถ้าจะเอามาต้องเป็นไม้แบบโบราณที่อย่างนี้นะครับคืออย่าไปแต่ง
อืม
ยกเว้นขัดทำความสะอาดพอแล้วนะฮะนะครับไม้นี่โต๊ะกาแฟนะฮะกาแฟกาแฟนี่คือโต๊ะเป็นโต๊ะนักเรียนแบบโบราณนะ
ค่ะ
นะก็คือย้อนยุคเลยนะอย่าไปทาสีอย่าไปทาแชลกเพิ่มอย่าไป ยกเว้นทำให้มันแน่นแข็งแรงพอแล้ว
ทำให้แข็งแรงได้แต่ให้คงความมีเสน่ห์ของไม้เก่าของเก่าเอาไว้
อ่าอ่า อ่าใช่ อ่าถ้ามันขึ้นหนึ่งขึ้นราก็ปัดมันออกบ้างนะอันเนี้ยดูไม่ได้หรอกแต่แต่ว่าเท่นะครับเป็นการย้อนยุคเดี๋ยวนี้เขาก็ขายเป็นของเก่าโดยไม่ทำ
ค่ะ
โดยไม่ทำความไม่ไม่ปรับปรุงให้มันดีนะ
ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยดิบๆเลยนะพวกนี้อาจจะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าใครมีนะ นี่ บาน อย่างนี้เขาเรียกว่าบานเฟียมนะฮะอันนี้เป็นเสน่ห์เลยนะเมื่อก่อน
จะเห็นในบ้านตามต่างจังหวัดหรือในโซนที่เขาอนุรักษ์บ้านเก่าๆเอาไว้นะคะอาจารย์
เห็นไหม ครับ อ่า เนี่ยแบบนี้ดีเยอะนะคือตึกแถวโบราณเนี่ยใช้เขาเรียกบานเสียมนะฮะบานเสียมแบบแบบเนี้ยติดบานพับไว้คือของแท้ถ้าจะเปลี่ยนบานพับถ้ามันหักมันขาดก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าไม่ไม่หักไม่ขาดไม่พังอย่าเปลี่ยนสนิมนั้นเป็นเสน่ห์นะเดี๋ยวนี้สนิมนั้นเป็นเสน่ห์เลยนะของการแต่งเนี่ยครับป้ายอย่างเงี้ยเอาคงไว้นะครับถ้าถ้าไปขัดให้แจ่มจะไม่มีเสน่ห์ละจะหมดความคลาสสิกไปแล้วนะอันนี้เป็นนี่ครับสังกะสีก็เก่าไม้เก่าๆเขามีกติกาอย่างเดียวว่าห้ามทาสีมันลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนแปลงมันลงไปนะแต่ยกเว้นถ้ามันผุก็ควรเอาออกนะอันนี้อันนี้นะ นี่ครับ นี่ก็คือสังกะสีเก่าไม้เก่าส่วนธงเทิงอะไรที่จะเก็บมาตามไหนก็ตามห้ามห้ามบิดเบือนธรรมชาติมัน
ค่ะ
อ่านี่เป็นร้านกาแฟแล้วก็เขาอยู่อาศัยด้วยนะเจ้าของบ้านอันแรกคือใช้ตังค์ไม่เยอะ ยกเว้นท่านจะแต่งแบบคลาสสิกหรูอันนี้เป็นมุมหนึ่งนะฮะผมว่าเขา
เอ๊ะแต่ของเก่านี่ไม่แพงกว่าของใหม่เหรอคะ
เออมันบางอย่างมันคลาสสิกไงมันแพงนะบางอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเก้าอี้ตัวนี้นะเขาบอกว่าแพงกว่าของใหม่อีกนะฮะความคลาสสิกไงเช่นอายุมากนับร้อยปี
ใช่ ค่ะ อืม
นะแพงแต่อย่างนี้ที่เขาทำอย่างนี้ได้เป็นเพราะนี้บรรพบุรุษเก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็เขาก็แทนที่จะทิ้งนะก็เก็บไว้แต่บางอย่างเขาบอกเขาไปซื้อด้วยความชอบเป็นมุมหนึ่งที่เขาพบปะเพื่อนฝูงด้วยการเล่นดนตรีนะฮะแต่ด้วยหัวใจศิลปินผมเชื่อว่าเขาเลยมองดูดีหมดทั้งร้านเนี่ยฮะปัจจุบันก็เลยเนี่ยครับไม้ไม่เคยทาสีสักอันหนึ่งนะได้ยังไงแล้วป้ายทะเบียนรถไปเก็บมาจากไหนจากไหนก็เอามาแต่งโดย
อืม
เขาบอกว่าอย่างเดียวขออย่างเดียวว่าห้ามทาสีห้ามพ่นสีห้ามทำให้มันชัดเจนดิบๆแล้วต้องแต่งแบบไหนตามใจตามใจข้า ตามใจข้าเขาไม่แต่งตามใจคนอื่นนะเขาบอกว่าเขาไม่ทำตามใจคนอื่นไม่ทำตามใจแคตตาล็อกทำตามใจตัวเองอย่างเดียวนะการนี้เป็นร้านกาแฟ
ค่ะ
เผื่อใครถามว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ฉะเชิงเทรานะครับนะเนี่ยครับก่ออิฐฉาบปูนนี่เป็นห้องห้องของเขานะ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ที่เห็นเป็นรอยปูน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใช่คือตอนตอนแรก น้องพลอยนึกว่าคิดไม่เสร็จใช่ไหมอันนี้เขาเสร็จแล้วนะไม่ทาสี
ค่ะ
ดิบๆเลย
แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อ่าเนี้ยประตูเขาก็เขียวๆแต่หมายถึงว่าที่เขาเขาบอกอันนี้เป็นเป็นเก่าโดยธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
อย่างนี้คือประตูเนี่ยเขามาติดให้มันปิดเปิดได้เท่านั้นแต่ไม่ทาสีวงกบก็ตีปิดนู่นปิดนี่อย่างเงี้ยอันนี้เสร็จแล้วนะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันอยู่อย่างนี้นะครับเป็นร้านนี้ที่เสร็จแล้วนะฮะทุกอย่างเขาไม่ทาสีเพิ่ม
ค่ะ
เอาเอาสีของมันนะเขาบอกว่าถ้าปั๊มจะจะจะตกแต่งตามใจฉันตัวเองอันนี้เป็นมุมดนตรีเขาด้วยซ้ำนะด้วยความเป็นศิลปินเขาอาจจะคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ เป็นศิลปินก็ art art หน่อยเป็นเป็นม้าหนึ่งม้านั่งอะไรเงี้ยคือทุกอย่างไม่มีการเอาสีมาแต้มเลยนะตกแต่งตามสีถลอกปอกเปลือกยังไงก็อย่างนั้นแหละครับนี่ครับฝ้าเพดานตรง มีป้ายทะเบียนรถจะหลุดหรือจะไป
จะแปะจะยังไงก็แล้วแต่ความชอบเลย
เอ อ อ่าเผื่อว่าใครจะโดนจิกป้ายทะเบียนไปดูที่แต่ว่านี่รู้สึกจะเป็นของเมืองนอก เผื่อตอนช่วงน้ำท่วมไงเดี๋ยวนี้มีนะช่วงน้ำท่วมป้ายทะเบียนแล้วไปอยู่ตามร้านพวกเนี้ยผมว่าแต่ว่าถ้าเคยเขาบอกถ้าใครเจอเขาบอกก็คืนเขาไปเพราะว่าเขาตั้งอยู่ข้างถนนตั้งนานไม่มีใครเอาเขาก็มาแต่งร้านอย่างนี้เยอะเลยนะครับป้ายทะเบียนเป็นของคลาสสิกด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเข้าไปก็ไปลองส่องๆดูเลยนะเผื่อเจอของรถเราช่วงน้ำท่วม
อ่า ใจของรถเราช่วงน้ำท่วมแล้วป้ายมันหลุดไงนะนี่ครับนี่ครับห้ามทาสีคือเอาไม้เก่าอย่างเดียวไม้เก่าไม้ฝาไม้ตรงไม้คานไม้พื้นไม้เสานะท่านไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกนะครับแต่โดยเอา คือปลวกเนี่ยสามารถทาน้ำยาน้ำยาชนิดใสแล้วให้มันอยู่คงอย่างนี้ได้นะครับโดยไม่ต้องคิดมากเลยนะเขาบอกว่าแต่งต้องแต่งตามนี้แต่งตามสภาพที่เราคิดไว้นี่เขาเป็นร้านที่แต่งรถด้วยนะเขาก็เลยมี
ค่ะ
คลาสสิกด้วยนะเนี่ยครับเอามอเตอร์ไซค์ที่คันไหนไม่ใช้แล้วแทนที่จะทิ้งไปนะเขาก็มาแต่งซะเอาป้ายเป้ยมาใส่ป้ายหัวเทิงหัวเทียนเนี่ยพวกนี้คลาสสิกนะครับเห็นอย่างนี้นะฮะเป็นป้ายโบราณโบราณเลย
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้เห็นไอเดียในการตกแต่งบ้านหลายๆรูปแบบโดยการใช้ไม้บ้างซื้อของเก่าๆมาตกแต่งบ้างนะคะแต่ขอแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงค่ะสำหรับช่องทางการรับชมรายการบ้านช่างในช่อง
ครับนะ ครับ ครับ อ่า ครับ
New Vision นะคะก็สามารถรับชมผ่านจานรับสัญญาณ PSI O ทู ในช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หรือว่าถ้าอยากจะดูทางอินเทอร์เน็ตดูแบบสดๆกันเลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchannel ดอท ที วี ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะติดต่อกับทางสถานีเราหรือว่ารายการต่างๆของ New Vision นะคะก็ติดต่อผ่าน Facebook ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisiontv นะคะแล้วก็มีช่องทางทางอีเมลด้วย newvision at newvisionchannel dot tv ค่ะและสำหรับช่วงต่อไปนะคะเราจะเปิดรับสายสดจากทางบ้านอยากจะโทรมาพูดคุยเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านด้วยไม้เก่าจะปรึกษากันหรือว่าถามเรื่องใดๆของบ้านตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมได้โทรมาในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวพอจะบอกเบอร์เอาไว้เลยนะคะที่เบอร์
ได้
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ